สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ ทริป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่
สามคืนสี่วัน ตอนนี้ก็อยู่
วีแซด สองศูนย์หนึ่ง
อุดรธานีนะคะสนามบินอุดรธานีเดี๋ยวเราจะไปลงที่สุวรรณภูมิกันนะคะ
วี แซดสองศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย
อีกสักครู่เราจะทำการเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนและแถวที่นั่งลำดับโดยสาร
สองโมง ยี่สิบห้า
สำหรับผู้โดยสารชั้นสกายวอล์กกรุณาแสดงตัวกับพนักงาน
สองโมงยี่สิบห้า เดี๋ยวเราเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
สำหรับการขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกด้วยค่ะ ทางสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์
อีกทีหนึ่งเนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เป็นเวลา ตอนนี้ก็สิบโมง สิบโมงเช้าคือตั้งแต่เราออกมาจากอุดรธานีนี่ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเช้าทานกันนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ต้องเดินดูๆไปก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากลงจากสนามบินภูเก็ตนะคะ จุดแรกเลยที่เรามาเนาะก็ขับรถประมาณ สามสิบ นาที จุดนี้ก็คือโซนตึกเก่า แถวภูเก็ตนะคะ ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตก็ แวะถ่ายรูปที่นี่เป็นจุดหลักจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่คนส่วนใหญ่จะแวะถ่ายรูป สวยด้วยค่ะ วิวตรงนี้สวยมาก โซนตึกเก่า อย่าลืมนะคะ จุดนี้เป็นจุดแรกเลย สวยเหมือนกัน ถ้าใครอยากมีรูปสวยๆนะคะ ผม นานๆเรามาเที่ยวทีเราต้องให้มันคุ้มนิดนึงกับการถ่ายรูปเนาะ สาวๆส่วนใหญ่ก็ต้องการถ่ายรูปกันทั้งนั้นทุกคน ขนาดตัวบีบีมเอง อีหนูบีมวันนี้มานี่ก็ จุดประสงค์เดียวเลยค่ะ ถ่ายรูปอะ <laughs> เราต้องได้รูปไปเยอะนะคะ ในเมื่อเรามาแล้วเราต้องให้คุ้มค่ะทุกคน โซนนี้แนะนำเลย
หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย
หมดแล้ว ทุกคนวันนี้เรามาไม่ทัน <laughs> เรามาไม่ทัน เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ไปชิมกัน ร้อนมากคือตอนนี้
คล้ายๆน้ำแข็งใสบ้านเรานะ
ก็น้ำแข็งใสไง ขายถุงเผือก เออ นี่คือ
ตรงนี้คนมาเที่ยวก็เยอะอยู่ตรงนี้
โต๊ะนั่งไม่มีเราก็ต้อง เดินไปกินไปทุกคน ค่ะจับไว้ให้กันค่ะ
ร้อนร้อนร้อน เย็นเย็นชื่นใจ
ร้อนไม่ร้อนดูจากสีหน้าหนูเลยนะคะนี่ตอนนี้ ร้อน เป่าเฉยเลย โอ้ย ร้อนจนสมองสมองไปหมดแล้วนะทุกคน ไม่เป่าน้ำแข็งใสเฉยเลยโว้ย อืม อืม สั่งหวานน้อยอ่ะ พอดีนะสำหรับบีม ถ้าสำหรับคนชอบหวานๆเนาะ ก็น่าจะใส่เพิ่มอีกก็น่าจะโอเคนะ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ หืม อันนี้ มีเฉาก๊วยแหละ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ วุ้นหรือเปล่าสีขาวๆเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ อืม น่าจะวุ้นแหละทุกคน เขาใส่วุ้น เฉาก๊วย อะไรนะที่เขาบอกมันหมดหรือเปล่า
ถั่วแดง
ถั่วแดง อืม ถั่วแดงอ่ะหมด เนี่ย ก็มีตั้งแต่ วุ้นนี่แหละ น่าจะวุ้นแล้วก็เฉาก๊วย หรือเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ลักษณะเหมือนวุ้นเลย เคี้ยวเข้าไปเหมือนวุ้นเลย ถ้าเรียกง่ายๆก็ น้ำแข็งใสบ้านเราแหละทุกคน คลายร้อนดี คือดีอ่ะ กินหน้าร้อนคือดี เรื่องขายดีมาก เห็นไหมรอบนั้นที่เดินไปอีกร้านหนึ่งอ่ะ มันหมด ก็เลยอดกินเลย พอเดินมาสักพักก็เลยเจอ พอดีเดินเพลินๆมาถ่ายรูป เจอร้านนี้แบบ พอดีเลย
บรรยากาศเมืองเก่า